สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ โดยผมชันชัยนะฮะสำหรับวันนี้แดดกำลังเปรี้ยงๆนะครับ ดรีม มอเตอร์ มี ของสวยๆมาแนะนำอีกหนึ่งรายการนะครับตัวนี้จะเป็นหางพ่วงนะครับเป็นหางพ่วงดัมนะฮะดัมสามเพลานะครับเป็นของ ยี่ห้อสามมิตรนะครับลักษณะของกระบะดัมก็คือมีรั้วอยู่ทั้งหมดสี่รั้วนะครับแล้วก็แผงทึบอยู่ที่แปดสิบเซนนะฮะแล้วก็สเปคของหางคันนี้นะครับเขาจะไม่มีแผงข้างเปิดไม่ได้นะครับเป็นทึบเลยส่วนใหญ่น่าจะเป็นดัมดินนะครับเวลาเวลาล็อกเวลาปิดตายเนี่ยจะได้จะได้ไม่มีการสั่นคลอนนะครับเวลาใช้งานจริงๆนะครับภาพรวมๆของหางนี้ก็ยังจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่ทรงลอนต่างๆก็ยังสวยหมดนะครับ ภาพรวมถือว่า ผิวพรรณค่อนข้างดีถ้าจะให้สวยนะครับทำสีขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเนี่ย สวยแวบเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับมองดูตามสายตาเนี่ยผมมองดูแล้ว คัสซีสวยไหมน้องเกินในสายตา
สวยครับคันนี้
สวยเลยนะคัสซีเราล้างออกมาล้างออกมาแล้วก็ผมมาเก็บดำ
สวยครับ
ครับผมเก็บดำขึ้นมาก็แล้วก็ใส่กันศาสตร์อะไรเข้าไปก็โอเคเลยนะครับสภาพยางโดยรวมๆก็มีตำหนิบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าถ้าจะใช้งานก็ใช้ได้เลยนะครับบางโคนเราก็ทำสีให้ใหม่พร้อมกับเก็บคัสซีน้องเกินเนาะ
ใช่ครับทำใหม่
อ่าทำใหม่ขึ้นมาแล้วก็บางโคนนี้ไม่ได้มีบุบมีอะไรนะครับเนี่ยรอยเชื่อมต่างๆของบางโคนก็ยังเป็น
ทำสีใหม่
standard มาจากโรงงานของเขาอยู่ ภาพรวมๆทั้งหมดนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ใช้ได้เลยทีเดียวด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับมีการ เสริมเติมข้อเข้าไปอีกหน่อยนึงแต่ว่าก็เป็น standard อยู่นะครับโลโก้ก็ยังอยู่นี่นี่คือโครงสร้างของฝาท้ายที่ออกจากโรงงานมาเลยนะครับเนี่ยผมปล่อย standard เลยนะครับรถคันนี้ผมจะขายตามสภาพจะแนะนำกันตามสภาพเลยแต่ท่านใดที่อยากให้ผมเก็บสีเก็บงานให้นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ภาพรวมๆทั้งหมดด้านล่างก็ยังจัดอยู่ว่าสวยๆนะครับไม้รองเนี่ยเห็นไหมฮะ สวยน้องเกินเนาะ
สวยครับไม่
ไม้ยังไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย ปองๆเลยนะครับ อันนี้ก็ยังจัดได้ว่าอยู่
คันนี้
พร้อมใช้งาน
ไม่ได้ขันครับผม
อันนี้ยังยังไม่ได้ประกอบเข้า
ยังไม่ได้ประกอบ
นะครับยังไม่ได้ประกอบ ภาพรวมก็ถือว่าโอ้ใช้ได้เลยทีเดียวคัสซีสวยเห็นไหมครับเลขคัสซีชัดไหมน้องเกิน
ตัวนี้ยังชัดเจนอยู่ครับ
ชัดเลยแสดงว่าบริเวณนี้ไม่มีสนิมเลย
ไม่มีครับคันนี้
นะครับไม่มีสนิมกินคัสซีเลยนะครับสวยจัดได้ว่าสวยแผงข้างฝั่งนี้ก็ไม่น้อยกว่าฝั่งนั้นเลยนะครับสภาพก็ยังจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยมีรอยเชื่อม ติดแตะตายไปเลยนะครับรอยเชื่อมจากโรงงานเลยเป็นมาตรฐานของเขาที่ทำอยู่แล้วนะครับสภาพโดยรวมๆก็ถือว่า พร้อมในการใช้งานนะครับสำหรับท่านใดที่หาดัม สามเพลา รุ่นของสามเมตรนะครับความยาวของกระบะลูกนี้อยู่ที่หกเมตรห้าสิบเซนนะครับสนใจทักเข้ามานะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดผมชันชัยสำหรับราคาที่ผมตั้งไว้นะฮะ หางนี้อยู่ที่ สาม แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากนะครับสำหรับหางที่พร้อมๆแบบนี้แล้วได้สามคานด้วยนะครับสนใจทักเข้ามานะครับถ้า จะต้องการเป็นเงินสดก็รับกลับบ้านได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์ทางเราก็มีไฟแนนซ์ที่คอยอำนวยความสะดวกให้แล้วก็ยอดจัดแล้วก็ดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้เช่าซื้อเป็นหลักนะครับสำหรับการแนะนำ หางพ่วง สามมิตรนะครับสิบล้ออ่าสามเพลาสวยๆคันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้ก่อนที่จะจากกันนะครับฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามในช่องของ ดรีม มอเตอร์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ